สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังม่านเศรษฐี ผู้ชายหลายคนคงมีความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าชาย เพราะหมายความว่าในขณะที่คุณมียศถาบรรดาศักดิ์อันสูงส่งนั้น ก็ยังมีทรัพย์สมบัติที่ใช้ไม่มีวันหมดอีกด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเจ้าชายแห่งบรูไนพระองค์หนึ่ง ซึ่งประทับอยู่ในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมกับสาวใช้นับร้อยที่รายล้อมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะเล่นซ่อนหากับสิงโตและเสือในสวนหลังบ้าน อารมณ์ไม่ดีก็จะคว้ารถสปอร์ตหนึ่งในกว่า เจ็ดพัน คัน ที่อยู่ในโรงจอดออกไปขับเล่น ทว่าพระองค์กลับมีข่าวลือเชิงลบมากมาย และยังแต่งกายอันเน้นเสน่ห์น่าหลงไหล พระองค์คือเจ้าชายผู้ไม่ธรรมดาที่สุดในราชวงศ์บรูไน เจ้าชายฮัจยีอับดุลอาซิม พระองค์ประสูติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง พระบิดาก็คือสุลต่านฮัสซานันโบเกีย กษัตริย์บรูไนผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง ส่วนพระมารดาคือมาเรียมอับดุลอาซิด ทั้งสองมีทายาทด้วยกันเป็นชายสองหญิงสอง โดยเจ้าชายอาซิมเป็นพระราชโอรสองค์โต พระองค์ได้รับการศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติบรูไนตั้งแต่เด็ก ต่อมาจึงได้ไปศึกษาต่อที่สิงคโปร์และอังกฤษตามลำดับ และยังเคยได้ไปเรียนต่อด้านการเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดบรูค ซึ่งตอนนั้นเคยซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลมูลค่า สองพัน ปอนด์ หรือประมาณ เก้าหมื่น บาท ทำให้สื่อมวลชนจดจำเจ้าชายดวงดีผู้นี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากเติบโตขึ้น พระองค์ก็ทรงทุ่มเททำงานสาธารณกุศล โดยใส่ใจปัญหาเยาวชนและคนพิการเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในผู้อุปถัมภ์องค์กรการกุศลแห่งหนึ่งของอังกฤษอีกด้วย นอกจากงานด้านการกุศลแล้ว พระองค์ยังเป็นศิลปินรุ่นเยาว์ที่สนใจในศิลปะและการสร้างสรรค์ ขณะเดียวกันก็เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ บริษัทดาริล ปรินซ์โปรดักชั่น ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เท่าที่ทราบบริษัทดังกล่าวก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง และผลิตผลงานมาตลอด โดยเคยทำหนังตลกมาแล้วหลายเรื่อง รายงานระบุว่าพระองค์มีทรัพย์สินมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท แต่เมื่อลองเปรียบเทียบกับพระบิดาก็ยังถือว่าแตกต่างกันอยู่มาก เพราะสุลต่านฮัสซานันในวัย ห้าสิบสาม พรรษาทรงมีทรัพย์สมบัติมูลค่ามากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกแสนหกหมื่น ล้านบาท เนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้โดดเด่น ดังนั้นพระองค์จึงไม่ค่อยเป็นที่สนใจตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ นอกจากนี้ก็ยังมีพระอนุชา ซึ่งถูกขนานนามว่ารูปหล่อที่สุดอย่างเจ้าชายมาทีน ด้านพระคณิษฐาอีกสองพระองค์ก็ยังทรงสิริโฉมมากอีกด้วย จนเป็นที่ประทับใจของผู้พบเห็น เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว พระองค์กลับเหมือนลูกสามัญชนทั่วไปมากกว่า รูปร่างไม่สูงและยังค่อนข้างท้วมอีกด้วย หน้าตาก็ไม่ได้ละเมียดละไมเท่ากับน้องชายและน้องสาว ดังนั้นพระองค์จึงมักเป็นฉากหลังในภาพครอบครัว และต้องทนต่อแววตาเย็นชารวมถึงเสียงเย้ยหยันอยู่เสมอ แม้พระองค์จะหล่อไม่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีตัวจริง ขณะพระชันษาได้ ยี่สิบห้า ปี เนื่องจากชื่นชอบไมเคิลแจ็กสัน จึงได้ทุ่มเงิน สามร้อยหกสิบ ล้านบาท เพื่อเชิญไมเคิลมาเล่นคอนเสิร์ตที่บรูไน ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตอนนั้นไมเคิลแจ็กสันเป็นหนึ่งในศิลปินชื่อดังระดับโลก การจะเชิญเขามาได้ไม่เพียงต้องมีเงิน แต่ยังต้องมีตำแหน่งอีกด้วย จากจุดนี้จึงเห็นได้ถึงความร่ำรวยของอาซิม ที่ไม่ว่าใครต่างก็ประจักษ์ ทว่าเรื่องนี้ก็เป็นเพียงแค่แง่มุมหนึ่งในการใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อของพระองค์ คงไม่มีใครตามพระองค์ได้ทั้งเรื่องพระราชวัง รถหรู และความคลั่งไคล้ดารา เมื่อเทียบกับคฤหาสน์สูง ยี่สิบเจ็ด ชั้นในอินเดียของมูเกส พระราชวังของพระองค์อาจจะไม่ได้สูงถึงขนาดนั้น แต่กลับกว้างขวางกว่ามาก พระองค์เติบโตขึ้นมาในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างพระราชวังอิสตานานูรูอีมาน เล่าลือกันว่าสถานที่แห่งนี้มีมูลค่าสูงถึง ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท มีพื้นที่กว้าง สองแสน ตารางเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ ภายในมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ห้อง และสุขาอีก สองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้อง สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ห้า แห่ง สนามเทนนิส และสนามแข่งม้าอีกหลายสนาม และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ดูเหมือนบรรดาเชื้อพระวงศ์บรูไนจะเกิดมาเป็นพวกคลั่งทอง ทำให้แทบทุกห้องล้วนประดับไปด้วยชักโครก และก๊อกน้ำทองคำเป็นต้น แม้กระทั่งกระดาษทิชชู่ก็ยังเป็นสีทอง นอกจากพระราชวังแล้วก็ยังมีรถหรูทุกชนิด โดยในโรงจอดของเจ้าชายอาซิม มีซุปเปอร์คาร์กว่า เจ็ดพัน คันจอดอยู่ แม้ทั้งหมดจะไม่ใช่ของพระองค์เพียงผู้เดียว แต่ในฐานะเจ้าชาย พระองค์ก็สามารถเลือกขับคันไหนก็ได้ โดยพระองค์โปรดปรานลัมโบกินีเป็นอย่างมาก เมื่อไหร่ที่มีรุ่นใหม่หรือรุ่นพิเศษออกมา พระองค์ก็จะควักเงินซื้อเก็บไว้ทันทีอย่างไม่เสียดาย อีกทั้งเพื่อป้องกันไม่ให้รถชำรุดทรุดโทรม พระองค์ยังจ้างเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยขับและบำรุงรักษาโดยเฉพาะอีกด้วย คนรุ่นใหม่จำนวนมากในบรูไนต่างก็ชื่นชอบงานนี้เป็นพิเศษ พอได้ขับทั้งรถสปอร์ต ได้ทั้งเงินค่าจ้าง จึงแย่งกันสมัครยกใหญ่ จุดเดียวที่ทำให้อาซิมเหมือนกับคนทั่วไปก็คือ ความคลั่งไคล้ในศิลปิน พระองค์ชื่นชอบนักร้องหญิงชาวอเมริกัน มารายแครีเป็นอย่างมาก ซึ่งความคลั่งไคล้ของพระองค์ก็ง่ายๆและตรงๆ คือเพื่อให้ได้กินอาหารร่วมกับไอดอล พระองค์ก็ซื้อแหวนเพชรขนาด แปด กะรัตมอบให้กับเธอ ทว่าแม้จะทำแบบนี้ แต่พระองค์ก็ไม่ได้อยากจะคบกับมารายแต่อย่างใด เพียงแค่อยากทำให้เธอยิ้มเท่านั้น ทว่าแม้ราชสำนักจะมอบไลฟ์สไตล์อันสุดแสนหรูหราให้กับเจ้าชายอาซิม แต่กลับเป็นการทำลายชีวิตของพระองค์ทางอ้อม ด้วยอิทธิพลของพระมารดา พระองค์กลายเป็นเจ้าชายสุดพิสดาร การแต่งเนื้อแต่งตัวก็ทำให้หลายคนทนดูไม่ได้ เจ้าชายบรูไนผู้สง่างาม กลับสวมชุดรัดรูปลายเสือไปร้องเล่นเต้นรำในบาร์ การกระทำแบบนี้แม้กระทั่งศิลปินชายหลายคนก็ยังไม่กล้า แต่อาซิมผู้เป็นเจ้าชายกลับไม่หวั่นกับเรื่องนี้ ส่วนการปิดบังอีกโฉมหน้าที่ไม่อยากให้ใครรู้ ก็ต้องขอชื่นชมผลงานบรรดาครอบครัวของพระองค์ หลังจากมาเรียมผู้เป็นพระมารดาหย่าร้างกับองค์สุลต่านแล้ว ปรากฏว่าต่อมาภายหลังกลับถูกหลอกลวงจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก เมื่อเธอไปหลงรักผู้ชายที่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต แม้จะไม่เคยพบหน้าค่าตากัน แต่กลับเล่าทุกอย่างให้อีกฝ่ายรู้ รวมถึงความลับในราชวงศ์บรูไน ก่อนจะโอนเงินหลายล้านปอนด์ให้ ปรากฏว่าอีกฝ่ายเป็นคุณป้าผู้สูงวัย ก่อนองค์สุลต่านจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ การหย่าร้างของพ่อแม่ย่อมเป็นการทำร้ายลูกไม่มากก็น้อย ประกอบกับความไม่ฉลาดของพระมารดาต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมา ทำให้เจ้าชายอาซิมทรงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ต้องอดทนต่อคำเยาะเย้ยถากถางของผู้คน ดังนั้นด้วยความกดดันทางจิตใจเป็นระยะเวลานาน เมื่อไม่มีที่ระบายความอัดอั้นดังกล่าว จึงค่อยๆกลายเป็นบุคลิกที่คนทั่วไปไม่ค่อยเข้าใจ นอกจากนี้แม้พระองค์จะชอบเฮฮาปาร์ตี้ ทว่ากลับแตกต่างจากลูกมหาเศรษฐีทั่วไป ในสายตาของคนอื่นจะชอบสาวสวย ทว่าพระองค์กลับสนุกสนานอยู่ได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิง จนกระทั่งมีรูปไม่ดีไม่งามออกมาจำนวนมาก และทำลายภาพลักษณ์ของราชวงศ์บรูไน ทว่าแม้พระองค์จะดูเหมือนลูกมหาเศรษฐีที่ไม่เอาการเอางาน แม้กระทั่งผู้หญิงที่ตัวเองชื่นชม ก็แค่ส่งของขวัญไปให้ แต่หลายปีที่ผ่านมาข้างกายของพระองค์กลับไม่มีใคร จนทำให้ทุกคนจับตามองเรื่องนี้ พระองค์เปิดเผยว่าสนับสนุนเกย์และคนข้ามเพศ ถึงขั้นเคยจัดการประชุมสัมมนาที่เกี่ยวข้อง ทำให้มีข่าวลือออกมาว่า พระองค์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ทว่าตัวเจ้าชายเองกลับไม่เคยออกมาแสดงท่าทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากนั้นพระองค์ยังคบหาสมาคมกับกลุ่มเกย์และศิลปินที่สนับสนุน แอล จี บี ที จำนวนมาก ไม่เพียงเท่านั้น ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนบางส่วนยิ่งสันนิษฐานว่าพระองค์เองก็เป็นเกย์ ครั้งหนึ่งเมื่อพระบิดาประกาศกฎหมาย ซึ่งมีเนื้อหาว่า หากพบเห็นผู้ใดมีพฤติกรรมรักร่วมเพศ นอกใจ หรือทำแท้ง จะต้องรับโทษด้วยการถูกขว้างปาด้วยก้อนหิน จนหมดลมหายใจ เมื่อข่าวแพร่ออกไปก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนทั่วโลกทันที หลายองค์กรที่มีชื่อเสียงต่างร่วมประณาม และต่อต้านให้ยกเลิกกฎหมายฉบับนี้ สุดท้ายแม้ว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวจะยังคงอยู่ และผู้กระทำผิดก็ยังถูกตัดสินในข้อหานี้ แต่สุลต่านได้ตัดสินใจที่จะไม่ลงโทษด้วยวิธีการดังกล่าว และนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ก็ไม่เคยมีใครถูกลงโทษต่อหน้าสาธารณชนเลย ต่อมาในโซเชียลมีเดียได้มีบล็อกเกอร์เกย์ผู้หนึ่งลงคลิปซึ่งเอ่ยถึงกฎหมายฉบับดังกล่าว และยังสร้างข่าวใหญ่ชุดหนึ่งออกมา โดยบอกว่าเจ้าชายอาซิมเคยบอกว่าตัวเองเป็นเกย์ ดังนั้นการประกาศกฎหมายดังกล่าว ถือเป็นการเสแสร้ง คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลทันที นำมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ต ต่อรสนิยมทางเพศของเจ้าชายอาซิม ขณะเดียวกันก็มีคนออกมาตำหนิพฤติกรรมของบล็อกเกอร์ ผ่านไปไม่กี่วัน บล็อกเกอร์ก็โพสต์ในเพจว่าตนเองได้รับอีเมลส่วนตัวจากเจ้าชายอาซิม โดยมีเนื้อหาว่า ไม่แคร์ในสิ่งที่บล็อกเกอร์ทำ และยังบอกอีกว่าถ้าหากเขานำพระองค์ไปเป็นตัวอย่าง ควรต้องทำให้มันมีความหมาย แม้ว่าจะเป็นจดหมายจริง ทว่าในนั้นกลับไม่มีเนื้อหาที่ยอมรับหรือปฏิเสธ เกี่ยวกับรสนิยมทางเพศของพระองค์เลย ดังนั้นจนถึงตอนนี้ทุกคนก็ยังคงต้องคาดเดาเรื่องดังกล่าวกันต่อไป เพราะไม่มีใครรู้ข้อมูลอันแท้จริง ทว่าน่าเศร้าที่เจ้าชายผู้กล้าหาญและไร้ซึ่งข้อจำกัดพระองค์นี้ได้สิ้นพระชนม์ลงอย่างกระทันหัน ขณะพระชันษา สามสิบแปด ปี จากข้อมูลทางการของราชวงศ์บรูไนชี้แจงว่า พระองค์ประชวรด้วยโรคบางอย่างมาตลอด ประกอบกับอาการทรุดเร็วมาก จึงได้เกิดเหตุคาดไม่ถึงนี้ ทว่าชาวบรูไนกลับสันนิษฐานแตกต่างออกไป พวกเขาสงสัยว่าเจ้าชายอาซิมก่อกรรมทำเข็ญเอาไว้มาก ดังนั้นจึงถูกทำร้ายโดยพลังงานบางอย่าง โดยมีการจัดพระราชพิธีและอัญเชิญฝังพระศพในวันเดียวกัน ที่สุสานหลวงในกรุงบันดาลเสรีเบกาวัน พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งน้อยใหญ่ ต่างก็มาร่วมพระราชพิธีดังกล่าว เจ้าชายอาซิมทรงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้สุลต่านเสียพระทัยเป็นอย่างมาก และยังมาแบกร่างของลูกชายด้วยตัวเอง เห็นแล้วเป็นเรื่องที่น่าปวดใจ พระมารดาก็มาเคารพศพในพระราชพิธี และร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศก เพื่อแสดงความไว้อาลัย รัฐบาลประกาศลดธงลงครึ่งเสา และขอความร่วมมืองดการจัดงานรื่นเริงเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน หลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์ได้ไม่กี่วัน เจ้าชายมาทีนผู้เป็นพระอนุชา ก็เป็นตัวแทนราชสำนักประกาศข่าวนี้ต่อสาธารณชน ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าชายมาทีนแล้ว พูดได้เลยว่าชีวิตของเจ้าชายอาซิมเป็นตัวอย่างด้านลบ เพราะชีวิตของทั้งสองพระองค์แตกต่างกันมาก เจ้าชายมาทีนไม่เพียงสิริโฉมงดงาม แต่ยังเฉลียวฉลาด เมื่อพระชันษาได้ สิบแปด ปี เคยไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สเพื่อเข้ารับการฝึกที่เข้มงวดเป็นระยะเวลา สี่สิบสี่ สัปดาห์ และเรียนจบได้อย่างราบรื่น แต่ที่น่าสนใจก็คือเจ้าชายอาซิมเองก็เคยฝึกที่นั่นเหมือนกัน แต่เพราะทนไม่ไหวจึงได้เลิกฝึกกลางคัน นอกจากนั้นเจ้าชายมาทีนยังได้รับปริญญาตรีสาขาการทูตระหว่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยลอนดอนอีกด้วย สุลต่านผู้เป็นพระบิดาก็มักจะพาพระองค์ไปปรากฏตัวในงานต่างๆอยู่เสมอ ส่วนในด้านกีฬา พระองค์ก็เป็นนักกีฬาโปโลมืออาชีพ ทั้งยังรักการเตะฟุตบอล เล่นสกี และกระโดดร่มเป็นต้น รวมถึงยังสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วย ดังนั้นในแฟนเพจของพระองค์จึงมีกลุ่มแฟนคลับอยู่มากถึง สอง ล้านคน และมักจะมีคนมาสารภาพรักอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไปที่ไหนก็จะเต็มไปด้วยเสียงกรี๊ด ทว่าแม้ชีวิตของสองพี่น้องจะแตกต่างกันมาก ทว่ากลับไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตในวังที่ทุกคนอิจฉา แม้คุณจะเกิดเป็นเชื้อพระวงศ์แต่ก็ยังมีความน้อยเนื้อต่ำใจมากมายที่มองไม่เห็น ดังเช่นเจ้าชายอาซิม ชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อ ประกอบกับข่าวเช้าเรื่องการหย่าของพ่อแม่ ทำให้บาดแผลและความกดดันของพระองค์ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ข่าวซุบซิบในตอนนั้นสำหรับพระองค์ที่ยังเป็นแค่เด็ก ถือเป็นการทำร้ายที่หนักหนา และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใด ก็ต้องพยายามอย่างเต็มความสามารถ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายแห่งความสุขในใจ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะทำอะไรเพื่อตัวเองได้ เอาล่ะครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าอยากติดตามรับชมเรื่องราวอื่นๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังม่านเศรษฐี เธอถูกขนานนามว่าเป็นไดอาน่าแห่งเอเชีย เกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่กลับได้เป็นพระชายาเชื้อสายเอเชียพระองค์แรกแห่งราชวงศ์เดนมาร์ก พร้อมทั้งยังเป็นที่รักของประชาชน แถมยังมีคะแนนนิยมสูงกว่าราชินีเดนมาร์กด้วยซ้ำ ทว่าเธอกลับต้องการความรักเป็นพิเศษ เมื่อเจ้าชายผู้เป็นพระสวามีออกนอกลู่นอกทาง เธอก็ยุติชีวิตการแต่งงานราวกับเทพนิยายนี้ลง พร้อมกับเงินค่าหย่าอันสูงลิบลิ่ว ก่อนจะแต่งงานครั้งที่สองกับหนุ่มหล่อวัย ยี่สิบเจ็ด ปี แต่เมื่อทุกคนคิดว่าเธอในวัยกลางคนจะมีชีวิตที่มั่นคงได้ในที่สุด แปด ปีให้หลังข่าวการหย่าของเธอก็โด่งดังขึ้นมา ส่วนเหตุผลที่ให้ต่างก็เป็นที่ยกย่องของคนทั่วโลก เธอกลายเป็นพระชายาแห่งเดนมาร์กได้อย่างไร ความรักที่เธอต้องการเป็นแบบไหนกันแน่ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพระชายาในตำนานอย่างอเล็กซานดรา เคาเตสแห่งเฟเดริกสปอร์ก ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้า พระชายาเชื้อสายเอเชียพระองค์หนึ่ง ได้ขอหย่ากับเจ้าชายโจอาคิมแห่งเดนมาร์ก ข่าวนี้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งยุโรป เพราะเธอเป็นพระชายาคนแรกที่เป็นฝ่ายขอหย่าในรอบกว่า หนึ่งร้อย ปีของราชวงศ์เดนมาร์ก พร้อมทั้งยังได้เงินชดเชยการหย่าอันสูงลิ่ว จนเจ้าชายต้องขายปราสาทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ด้วยความน้ำตาซึม สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การจากไปของพระชายาองค์นี้ กลับไม่ได้ทำให้ประชาชนโกรธเกรี้ยวแต่อย่างใด ตรงกันข้าม พวกเขากลับเต็มไปด้วยคำขอโทษและคำอวยพรมากมาย ผู้คนต่างตะโกนก้องว่าลาก่อนพระชายาที่เรารักที่สุด และผู้ซึ่งประชาชนเคารพรักผู้นี้ก็คือผู้ที่เกือบทำให้ราชวงศ์เดนมาร์กต้องล้มละลาย อเล็กซานดรา เคาเตสแห่งเฟเดริกสปอร์ก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อเล็กซานดราเกิดในครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีในฮ่องกง พ่อของเธอเป็นลูกครึ่งจีนอังกฤษ ส่วนแม่เป็นชาวฝรั่งเศส ด้วยเหตุนี้เสี้ยวหนึ่งของเธอจึงมีเชื้อสายจีน ซึ่งดูจากรูปโฉมภายนอกก็จะเห็นถึงเสน่ห์ลึกลับตามแบบเอเชีย อเล็กซานดราไม่เพียงหน้าตาดี แต่ยังเรียนเก่งมากอีกด้วย หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เธอก็เดินทางไปประเทศออสเตรียตามลำพัง เพื่อเข้าเรียนด้านธุรกิจระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์ และบริหารธุรกิจเวียนนา จากนั้นจึงไปเรียนต่อที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษตามลำดับ โดยระหว่างนี้ไม่เพียงทำให้เธอได้เปิดโลกทัศน์ แต่ยังเพิ่มความสามารถทางภาษา ทั้งอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส จีนกวางตุ้ง และญี่ปุ่น หลังจากตระเวนเรียนไปทั่วโลก อเล็กซานดราก็กลับไปที่บ้านเกิดที่ฮ่องกง และเริ่มทำงานของตนเอง โดยเธอเริ่มต้นจากการเป็นผู้จัดการหลักทรัพย์ ให้กับธนาคารซิตี้แบงก์อยู่นานถึง สี่ ปี จากนั้นจึงไปเป็นพนักงานขายให้กับบริษัท จี ที Management Asia ซึ่งด้วยผลงานที่โดดเด่น เธอจึงใช้เวลาเพียงแค่ สาม ปี จนได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักธุรกิจที่เปี่ยมความสามารถของฮ่องกง ในตอนนั้น อเล็กซานดราก็คิดแค่ว่า ตลาดคือสถานที่ทำงานของเธอ ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถหยุดยั้งตนเองจากการหาเงินได้ แต่เธอก็คิดไม่ถึงเลยว่าในงานเลี้ยงครั้งหนึ่ง ตอนที่อายุได้ ยี่สิบเก้า ปี จะมีผู้ชายที่เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตเธอปรากฏตัวขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าชายโจอาคิมแห่งเดนมาร์กได้เดินทางมาฝึกงานที่บริษัทขนส่งฮ่องกงแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะต้องการหาประสบการณ์ชีวิต หรือว่าเพื่อท่องเที่ยว แต่พระองค์ก็ได้เดินทางไปจนถึงที่นั่น ในงานเลี้ยงครั้งหนึ่ง เจ้าชายโจอาคิมได้พบกับอเล็กซานดรา ซึ่งเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารอยู่ในขณะนั้น และก็รู้สึกต้องตาต้องใจเธอเข้าทันที ก่อนจะตามจีบอย่างจริงจัง โดยตอนแรกอเล็กซานดราไม่ได้สนใจว่าอีกฝ่ายจะเป็นเจ้าชายหรือเปล่า ทว่าหลังจากใช้เวลาด้วยกันดูแล้ว เธอก็สัมผัสได้ว่าเจ้าชายโจอาคิมทรงรักตนเองจริงๆ จึงได้ยอมเปิดใจให้ ในขณะที่ทั่วทั้งฮ่องกงกำลังตื่นเต้นดีใจกับข่าวคราวความรักระหว่างเจ้าชายและอเล็กซานดรา ทว่าราชินีแห่งเดนมาร์กที่อยู่ไกลถึงยุโรปกลับไม่ได้สนับสนุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ไหนแต่ไรมาเชื้อพระวงศ์เดนมาร์กจะแต่งงานกับขุนนางชั้นสูงเท่านั้น แม้กระทั่งพระบิดาของเจ้าชายโจอาคิมเองก็เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะเกิดในครอบครัวขุนนางชั้นผู้น้อย แต่อเล็กซานดรากลับเป็นเพียงสามัญชน แถมยังอายุมากกว่าเจ้าชายโจอาคิมถึง ห้า ปี แล้วจะให้พระราชินียอมรับได้อย่างไร แต่อเล็กซานดราก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอใช้การกระทำพิสูจน์ให้เห็นว่าตนเองมีคุณสมบัติคู่ควรกับเจ้าชาย อเล็กซานดรารู้ดีว่าในฐานะพระชายาของเจ้าชายเดนมาร์ก การใช้ภาษาอังกฤษในพิธีทางการของราชสำนักนั้นไม่เหมาะสม ดังนั้นจึงได้แสดงพรสวรรค์ด้านภาษาของตนเอง จนสามารถสื่อสารภาษาเดนมาร์กได้อย่างชำนาญ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สามร้อย ชั่วโมง พร้อมทั้งใช้ภาษาเดนมาร์กพยายามเกลี้ยกล่อมพระราชินี ขณะเดียวกันอเล็กซานดราก็ยอมสละสัญชาติอังกฤษของเธอกลายเป็นประชาชนชาวเดนมาร์กอย่างเป็นทางการ ซึ่งทั้งหมดนี้เหนือความคาดหมายของพระราชินีเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงชื่นชมในความกล้าหาญของอเล็กซานดรา ขณะเดียวกันก็หวนคิดถึงการเคยถูกขัดขวางความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์เองกับพระสวามีเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ จนตัดสินใจอนุญาตให้อเล็กซานดราเป็นพระชายาแห่งราชวงศ์เดนมาร์กได้ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เจ้าชายโจอาคิมและอเล็กซานดราได้จัดพิธีเสกสมรสขึ้นอย่างใหญ่โตในเดนมาร์ก มีผู้คนมากกว่า สี่หมื่น คนมาร่วมยลโฉมพระชายา ขณะเดียวกันก็ถ่ายทอดพิธีการไปทั่วทั้งยุโรป เต็มไปด้วยคำอวยพรของผู้คนนับล้าน หลังการแต่งงาน อเล็กซานดราก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสสองพระองค์ ซึ่งตามหลักการแล้ว เธอสามารถอาศัยการมีทายาทผู้ชายถึงสองคน เพื่อเลื่อนฐานะของตัวเอง ให้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราได้มากยิ่งขึ้น แต่อเล็กซานดรากลับไม่ทำอย่างนั้น เธอยังคงรับงานน้อยใหญ่ของประเทศต่อ และยังร่วมงานสังคมเพื่อการกุศลอีกบ่อยครั้ง รวมถึงรับตำแหน่งเป็นผู้ดูแลหน่วยงานต่างๆ เช่น สันนิบาตยุวกาชาดเดนมาร์ก สมาคมผู้พิการทางสายตาเดนมาร์ก สมาคมพิทักษ์สัตว์ รวม ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานตามลำดับ และยังคงดำรงตำแหน่งประธานยูนิเซฟในเดนมาร์กอีกด้วย สรุปก็คือมีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย และด้วยความพยายามของอเล็กซานดราทำให้ภาพลักษณ์ที่เคยเย็นชาของราชวงศ์เดนมาร์ก ค่อยๆดูอบอุ่นน่าเข้าใกล้มากยิ่งขึ้น ความเหินห่างที่ประชาชนเคยมีต่อราชสำนัก ก็ค่อยๆมลายหายไป ชาวเดนมาร์กต่างก็ชื่นชมอเล็กซานดรา โดยบอกว่าเราไม่ต้องการพระชายาที่เอาแต่โบกมืออยู่บนระเบียงเท่านั้น แต่เราต้องการพระชายาที่อุทิศตนเพื่อสังคมอย่างแท้จริง และอเล็กซานดราก็เป็นพระชายาแบบนั้น ในสายตาของเธอ ตนเองไม่ได้แต่งงานกับเจ้าชายแห่งเดนมาร์กเท่านั้น แต่ยังได้แต่งงานกับประเทศนี้ เธอจึงต้องการทำอะไรเพื่อที่นี่ด้วย อเล็กซานดราคิดว่าแบบนี้จึงจะทำให้ชีวิตแต่งงานมีความสุขสมบูรณ์อย่างแท้จริง ทว่าความเป็นจริงกลับทิ่มแทงความรู้สึกเธออย่างโหดร้าย ในตอนแรกเจ้าชายโจอาคิมก็ดีกับอเล็กซานดราเป็นอย่างมาก ทั้งสองตัวติดกันจนแทบไม่เคยห่าง แต่ต่อมาพระองค์ก็ค่อยๆเปิดเผยธาตุแท้ เนื่องจากเป็นพระโอรสองค์ที่สอง ราชินีแห่งเดนมาร์กก็ครองราชย์ยาวนานไม่แพ้ควีนของอังกฤษ ดังนั้นตามหลักการแล้ว พระองค์ย่อมไม่มีสิทธิ์ได้ครองราชบัลลังก์และไม่มีอะไรต้องทำ หลังแต่งงานขณะที่อเล็กซานดรากำลังทุ่มเทเพื่อชาวเดนมาร์ก แต่พระองค์กลับไปปรากฏตัวอยู่ในสนามฟุตบอล สนามแข่งรถ และคอนเสิร์ตร็อก จนถูกสื่อเย้ยหยันว่าเป็นเจ้าชายสายปาร์ตี้ ขณะที่อเล็กซานดรากำลังเหน็ดเหนื่อยกับการตั้งครรภ์ พระองค์ก็ไม่ยอมกลับบ้านจนรุ่งเช้า แถมยังมีข่าวฉาวกับดาราหญิงเล็ดลอดออกมา หลังจากเจ้าชายเริ่มมีพฤติกรรมดังกล่าว อเล็กซานดราก็คิดว่าการตัดความสัมพันธ์กับสามีอย่างเด็ดขาด ดีกว่าการปองดองกันเพียงผิวเผิน ในปี สองพันสี่ ทั้งสองก็แยกกันอยู่ จากนั้นในปี สองพันห้า อเล็กซานดราก็ขอหย่าขาดกับเจ้าชายโจอาคิม ปิดฉากความรักราวเทพนิยายที่ยาวนาน สิบ ปีครั้งนี้ หลังการหย่าร้าง อเล็กซานดราก็พาลูกชายทั้งสองออกไปอยู่ข้างนอก พร้อมกับรับค่าเลี้ยงดู หนึ่งจุดเก้า ล้านโครนเดนมาร์กต่อปี หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ด ล้านบาท พร้อมทั้งยังได้รับบ้านหลังใหม่อีกหลังจากเจ้าชาย เล่าลือกันว่าเนื่องจากราชวงศ์เดนมาร์กไม่ได้มีฐานะร่ำรวย และเงินจำนวนนี้ก็เกือบทำให้ราชสำนักต้องล้มละลาย โดยอเล็กซานดราได้ไปถูกใจคฤหาสน์หลังหนึ่งในเมืองโคเปนเฮเกนเข้า ซึ่งมีราคาสูงถึง สอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบาท และเพื่อหาเงินจำนวนนี้ เจ้าชายโจอาคิมจึงต้องขายปราสาทหลังหนึ่ง ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง สี่ร้อย ปี ทว่าแม้การหย่าร้างของอเล็กซานดราจะทำให้สถานะทางเศรษฐกิจของราชสำนักได้รับผลกระทบ ทว่าผู้คนก็ยังคงรักและเคารพเธอเหมือนเดิม ชาวเดนมาร์ก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของเจ้าชายโจอาคิม พวกเขาต่างก็ร่วมอวยพรขอให้อเล็กซานดราสามารถหาที่อยู่ใหม่ได้ ขณะเดียวกันราชินีเดนมาร์กก็ประกาศให้เธอเป็นอเล็กซานดราเคาเตสแห่งเฟเดริกสบอร์กเพื่อคงยศอันสูงศักดิ์ไว้และจะไม่มีวันสูญเสียมันไป แม้จะแต่งงานใหม่ก็ตาม แสดงให้เห็นถึงสถานะอันสูงส่งในเดนมาร์กของเธอ หลังออกจากราชสำนัก อเล็กซานดราก็มีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ทว่าสำหรับเธอนี่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีสีสัน สองปีต่อมาก็มีข่าวด่วนที่ทำให้ชาวยุโรปต้องตกตะลึงไปตามๆกัน เมื่ออเล็กซานดรานำเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์เข้าร่วมพิธีแต่งงานของตนเองกับช่างภาพที่ชื่อมาร์ตินจอร์เกนเซนซึ่งอ่อนกว่าเธอถึง สิบสี่ ปี โดยภูมิหลังของเขาก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นลูกชายผู้ก่อตั้ง เจ เจ Film บริษัทภาพยนตร์ชื่อดังของเดนมาร์ก ดังนั้นจึงมีสถานะเป็นทายาทเศรษฐี โดยเขาพบกับอเล็กซานดราครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นมาร์ตินได้เข้าไปถ่ายทำสารคดีให้กับราชสำนัก ขณะเดียวกันเขาก็เคยมีชีวิตแต่งงานระยะสั้นๆ สรุปก็คือคนหนึ่งเป็นทายาทมหาเศรษฐี อีกคนเป็นพระชายาที่หย่าร้าง ทำให้การแต่งงานของพวกเขาเป็นที่จับตามองของชาวเดนมาร์กทั้งประเทศ ทว่าชีวิตคู่ของทั้งสองไม่เพียงไม่เคยถูกรบกวนจากราชวงศ์เดนมาร์กเท่านั้น แต่พูดได้เลยว่ากลับได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ซึ่งในพิธีแต่งงานลูกชายทั้งสองของอเล็กซานดราได้รับหน้าที่เป็นเด็กถือดอกไม้ อดีตสามีอย่างเจ้าชายโจอาคิมเองก็ยังมาร่วมงาน โดยมอบของขวัญและคำอวยพรให้จากใจ แต่ที่หลายคนไม่เข้าใจมากที่สุดก็คือ หลังจากแต่งงาน อเล็กซานดรายังได้พามาตินไปเข้าร่วมพิธีต่างๆ ของราชสำนักอยู่บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา และพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระราชินีเป็นต้น แม้อเล็กซานดราจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับราชสำนักแล้ว แต่เธอก็เหมือนกับเจ้าหญิงคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์และมิตรภาพอันดีกับราชวงศ์ หลังแต่งงานมาตินก็ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ของอเล็กซานดรา ทั้งสองมักปรากฏตัวด้วยกันอย่างหวานชื่นอยู่เสมอ มาตินยังดูแลเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์เสมือนลูกแท้ๆของตัวเอง โดยมักจะไปรับส่งพวกเขาที่โรงเรียน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาครอบครัวเป็นต้น ในขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าอเล็กซานดราได้พบกับรักแท้ และคนที่จะครองคู่กันไปจนแก่ชราแล้วนั้น คาดไม่ถึงว่าจู่ๆทั้งสองก็ประกาศหย่าร้างกันในปี สองพันสิบห้า สื่อทุกสำนักต่างก็ประโคมข่าว และคาดเดาเหตุผลไปต่างๆนานายกตัวอย่างเช่น มาร์ตินเป็นคนที่ชอบไปไนท์คลับ ชอบยั่วโมโหผู้หญิง เหมือนตอนที่อเล็กซานดราอยากมีลูก ก็ไปบอกว่าเธอเลยวัยเจริญพันธุ์ไปแล้วเป็นต้น ซึ่งในตอนนั้นอเล็กซานดรามีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว หลายคนต่างไม่เข้าใจว่าเธอทำแบบนั้นทำไม ทั้งๆที่มาร์ตินก็ดูเหมือนจะ perfect ถึงขนาดนี้ ทำไมผู้หญิงวัยกว่า ห้าสิบ ปี ถึงยอมทิ้งความรักดังกล่าวลงได้ สุดท้ายอเล็กซานดราก็ได้ให้สัมภาษณ์ โดยเปิดเผยเหตุผลในการหย่าร้างว่า เพราะมีทัศนคติไม่ตรงกัน และแม้จะอยู่ด้วยกัน แต่กลับไม่เคยได้คุยกัน ซึ่งนี่ไม่ใช่ชีวิตและความรักที่เธอต้องการ ดังนั้นจึงเลือกที่จะเป็นโสด ในเมื่อไม่รักกันแล้ว ก็เลิกกันอย่างสง่างามดีกว่า
I think two people are not always meant to be together. You asked me. I, I think what we have is the next best thing to a happy marriage. And I've always said this, we have a happy divorce. What we have is, is not something that is forced. It's something that feels really natural to us. It's not, it's not because we have two beautiful children together that we feel we have to make this effort. But, but, but you know, having said that, he's a great friend to me. He means a lot to me, but we shouldn't have been married forever.
หลังจากการแต่งงานที่ล้มเหลวทั้งสองครั้ง อเล็กซานดราก็ทั้งมีอายุและเหนื่อยล้า เธอไม่ได้พยายามตามหาความรักและการแต่งงานอีกต่อไป แต่กลับพยายามทำงานของตัวเอง และเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อการกุศลของชนชั้นสูง พร้อมทั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการบริษัทยาแห่งหนึ่ง ไม่กี่ปีก่อนก็ยังไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในอเมริกา ภารกิจรัดตัวแต่ก็รู้สึกเต็มอิ่ม อเล็กซานดราอยู่ในทุกช่วงการเติบโตของลูก ด้วยการเลี้ยงดูของเธอทำให้ลูกชายคนโต เจ้าชายนิโคลาย ไม่เพียงมีผลการเรียนที่ดี แต่หลังเรียนจบยังทำงานเป็นนายแบบมืออาชีพ ที่เคยเดินแบบให้กับเบอร์เบอรี่และดีอออีกด้วย ส่วนลูกชายคนเล็ก เจ้าชายเฟลิกซ์ก็หล่อเหลามาก เป็นเทพบุตรที่สาวชาวยุโรปนับไม่ถ้วน ต่างก็ใฝ่ฝันถึง โดยในปี สองพันยี่สิบ อเล็กซานดราได้เข้าร่วมเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติครบ สิบแปด ปี ของลูกชายคนเล็ก เจ้าชายเฟลิกซ์ พร้อมกับอดีตพระสวามีและพระชายาพระองค์ใหม่ด้วย ในสายตาของใครหลายคนอาจจะคิดว่าอเล็กซานดราก็เหมือนกับเวนดี้เติง เป็นผู้หญิงธรรมดาที่อาศัยรูปโฉมภายนอกและโชคชะตาจนก้าวไปอยู่ชั้นแนวหน้าได้ แต่ความจริงคือเธอเป็นพระชายาที่แท้จริง และเป็นราชินีในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งเจ้าชายเดนมาร์กด้วยความโกรธ การเลือกครองตัวเป็นโสดอีกครั้ง แม้จะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เธอเป็นผู้ควบคุมจังหวะชีวิตของตัวเองอยู่เสมอ เธอมีความกล้าที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการของสังคม กล้าที่จะโอบกอดความรักที่แท้จริง นี่คือผู้หญิงที่เป็นอิสระและเข้มแข็ง เธอใช้ชีวิตในแบบที่ผู้หญิงทั่วโลกต้องการ ไม่ทราบว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับความรักของอเล็กซานดรากันบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี คลิปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจอีก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ